อีกรายการค่ะรายการกนกยกสยามสัญจรนะคะจากช่อง Top News นะคะ
Top News ต้องทำรายการอย่างเงี้ยเหรอคะถึงจะเอาเงินไปสนับสนุนต้องทำรายการแบบว่า แบบแอดมินไม่อยากจะพูดนะให้มันพูดไปคนเดียวพอนะ ไอ้คำว่าอวยเจ้าเนี่ยนะครับ มันควรที่จะหลุดออกมาจากปากสสไหม นะ เนี่ยไอ้รัชนกนะครับนี่ก็ได้คนที่เรียกว่ามีทัศนคติที่ชังเจ้าชังสถาบันมาเป็นสสมันก็จะประมาณนี้แหละครับ มันก็มาอภิปรายเรื่อง Top News รายการกนกยกสยามเนี่ยนะฮะเป็นรายการที่ส่งเสริมนะครับคุณค่าประวัติศาสตร์คุณค่าวัฒนธรรม นะ บอกว่าได้งบไป5ล้าน4ล้านกว่าบาทเนี่ยนะชอบรายการแบบนี้เหรอต้องอวยเจ้ามากๆเหรอถึงจะได้เงินว่างั้นนี่ คำพูดแบบนี้หลุดออกมาจากปากสส แต่ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะไอ้พวกนี้มันสสก้าวไกลฮะ แต่ละตัวนี่มันชังเจ้าตั้งแต่หัวยันหางนะครับ นี่วันแม่ฮะ มันก็ยังไม่โพสต์ถวายพระพรเลยครับ ขนาดวันพ่อวันเฉลิมพระเกียรติวันอะไรต่างๆมันก็ไม่โพสต์เถอะเลย นะและที่สำคัญเนี่ยไอ้คนนี้นะก็เคยโพสต์ แซะเจ้าแซะสถาบันและที่สำคัญโดนคดี112อีก นี่ชาวบางบอนว่าไงชาวบางบอนคงจะฟินน่าดูฟิน <laughs> เลือกไอซ์มาฟินเลยนะครับ เนี่ย ปรากฏว่าช่อง Top News คุณสันติสุขนะครับบอกว่าคุณจะอภิปรายคุณจะด้อยค่า Top News คุณก็อภิปรายไปแต่คุณไปใช้ นะวาทกรรมที่โหนเจ้าโหนสถาบันแบบนี้มันสมควรไหมแบบนี้มันต้องนะครับสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีแล้วก็นะตรวจสอบจริยธรรมนะเนี่ย นะ ต้องมาด้อยค่า Top News ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับต้องมาแซะต้องมา เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยลองคิดดูสิถ้ามันได้เป็นรัฐบาลมันจะขนาดไหนมันโอ้โห นะมันใช้คำว่านะต้องอวยเจ้าถึงจะได้งบอย่างเงี้ยคิดดูสินะแบบนี้ไม่เรียกว่าชังเจ้าเรียกว่าอะไรครับ นะเอาเลยครับเอาให้เต็มที่ นะได้เป็นสสเนี่ยเอาให้เต็มที่เลย อยากแสดงพฤติกรรมอะไรก็เอาให้เต็มที่ นะครับ ด้อมส้มบอกชอบมากนะได้สสแบบนี้แหละชอบมาก มาริกายังบอกอะไรบอกเนี่ย แทนที่เธอจะพูดในสิ่งที่มันเพื่อประชาชนแต่นี่ดันมาอภิปราย Top News นะตกลง Top News นี่เขาเสียหายนะเนี่ย นะแทนที่จะมาพูดเรื่องถนนหนทางนะครับเป็นยังไงบ้างเขตบางบอนเป็นยังไงบ้าง นะถนนตรงนั้นต้องขาดถนนตรงนั้นต้องซ่อมถนนไฟตรงนี้ต้องเสีย ชาวบางบอนได้รับความเดือดร้อนนี่มาอภิปราย Top News มันใช่หน้าที่สสไหมเนี่ย มาอภิปรายสื่อ Top News เขาก็ทำหน้าที่ของเขา นะ ก็มีอยู่ช่องเดียวนี่แหละ นะครับที่ว่าโดนทัวร์ส้มลงตลอด สื่อใหญ่ๆนี่ก็ไม่ช่วย กันสนับสนุนอะไรแบบนี้แหละครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้ นะก็ตัดเอาคลิปสื่อใหญ่ๆก็เอาตัดคลิปตรงที่ว่าไอ้เนี่ยนะครับ เขามาโหอวยเจ้าเนี่ยไปแชร์กันโอ้โหเยอะแยะ ให้คนที่ชังเจ้าชังสถาบันตามอีก ทำไมอ่ะ อวยเจ้าไม่ได้เหรอผิดเหรออวยเจ้านี่ผิดเหรอ ต้องชังเจ้าชังสถาบันใช่ไหม คนสมัยนี้ นะ อวยเจ้าก็ไม่ได้อวยเจ้าผิด ว่างั้นไม่อยากให้คนอวยเจ้าไม่อยากให้คนรักเจ้าต้องอวยคน ที่อยู่แบบว่าใส่ร้ายเจ้าอย่างนี้เหรอต้องอวยให้พวกทะลุวังทะลุอะไรเงี้ยเหรอ ฮะ อ๋อต้องทำข่าวอ้าววันนี้ทะลุวังไปนี้อู้ชื่นชมมากอะไรเงี้ยนะ ต้องอวยทะลุวังใช่ไหม เนี่ยครับนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ